สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้บ่าวป้อมพาทุกท่านไปยังจังหวัดอุดรธานีนะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับเกิดขึ้นที่ บรรยากาศนะครับพาไปชมบรรยากาศที่เกาะนาคีอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร เนื่องนะครับจาก เกาะนาคีก็ปิดพื้นที่นะครับให้เข้านะครับเช่นเดียวกับพื้นที่เกาะคำชะโนดแต่เมื่อคำชะโนดซึ่งอยู่ห่างไปราวสิบกิโลเมตรจะเปิดให้เข้ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งทางเกาะนาคีก็จะเปิดให้ผู้ที่ศรัทธาเข้ามากราบไหว้เจ้าแม่นาคีเพื่อขอโชคลาภตามความเชื่อเช่นเดียวกัน สำหรับเกาะนาคี ตั้งอยู่กลาง น้ำฝายท่ามะนาวหากนักท่องเที่ยวที่เดินทางถึงก็จะลงเรือต่อใช้เวลาไม่นานก็จะถึงเกาะในขณะนี้ทางผู้ดูแลเกาะกำลังพัฒนาทำความสะอาดและปรับปรุงส่วนที่ชำรุดเพื่อเตรียมให้ประชาชนลงเรือไปกราบไหว้แม่นาคีเพื่อขอพรขอโชคลาภกัน และก็อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อสองวันก่อนก็มีชาวบ้านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาทำพิธีบวงสรวง เปิดทรัพย์รับโชคกับเจ้าแม่นาคีแต่ไม่สามารถลงไปบวงสรวงในเกาะได้เนื่องจากอยู่ในช่วงปิดเกาะจึงทำพิธีอยู่ลานบวงสรวงแทนโดยในระหว่างทำพิธีก็มีการจุดธูปกำยานเสี่ยงโชคหลังเสร็จพิธีส่องเห็นตัวเลขที่ธูปเห็นเป็นเลข สี่เก้าหนึ่งหรือหนึ่งสี่เก้า หรือหนึ่งเก้าสี่ซึ่งผู้ดูแลเกาะบอกว่าปกติ ธูปเสี่ยงโชคที่จุดแล้วไม่นานธูปจะล้มตัวเลขจะหายแต่ครั้งนี้อยู่นานมากส่วนตัวเชื่อว่าเจ้าแม่นาคีหลานปู่จะให้โชครับวันปิดเกาะอืม อันนี้เป็นแนวทางจากเกาะเจ้าแม่นาคีนะครับจังหวัดอุดร นะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมจะดูอีกว่าจะมีข่าวเด็ดๆจากจังหวัดอะไรอีกนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ